เราเป็นไทยรวมใจสมานไมตรี สามัคคีเลือดเนื้อชีวีต้องพลีเพื่อไทย พวกเรา
ครับสวัสดีครับพี่น้องมวลมหาประชาชน ที่รักชาติทั้งที่อยู่ เวทีแห่งนี้นะครับและก็ที่อยู่ทางบ้านนะครับ ในวัน พรุ่งนี้ก็จะมีการจัดงาน หก เดือนหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับของมวลมหาประชาชน แต่เวทีแนวร่วมของกปปส อย่างคปทเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยนะครับ วันนี้ครบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าวันพรุ่งนี้ก็จะครบสองร้อยวันของการต่อสู้กับระบอบทักษิณเพื่อปฏิรูปประเทศไทยครับ ส่วนเวทีกองทัพประชาชน ผมเข้าใจว่าน่าจะมากกว่า สองร้อยสามสิบวันไปแล้วนะครับ แต่เอาเป็นว่า เราไม่ได้มาชุมนุมเพื่อ นับสถิติหรือสร้างสถิติใดๆสถิติของการต่อสู้ของมวลมหาประชาชน เกิดขึ้นด้วยตัวมันเอง เกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นและพลังอันมหาศาลของพวกเรา ที่อยากเห็นการปฏิรูปประเทศไทยก่อนเลือกตั้งใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับ นี่เป็นจุดมุ่งหมาย ดั้งเดิม แล้วยิ่งหนักแน่นขึ้นในช่วงโค้งสุดท้าย ผมไม่ต้องเท้าความว่าหกเดือนที่ผ่านมา ถ้าเหลียวหลังแลหน้ากันเนี่ย เรามีชัยชนะมากมายซึ่งผมเคยพูดไปแล้วอย่างน้อยสิบเรื่อง ไม่ต้องเท้าความ เพียงแต่ถ้าต้องตีความของการต่อสู้รอบนี้ ต้องบอกว่าพิเศษกว่าการต่อสู้ใดๆที่เคยเกิดขึ้นในประเทศนี้ครับพี่น้องที่รักครับ เราไม่ได้ต่อสู้เพื่อเปลี่ยนขั้วทางการเมือง เราไม่ได้ต่อสู้เพื่อสนับสนุนใครคนใดคนหนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี เราไม่ได้ต่อสู้เพื่อให้แกนนำเข้าสู่อำนาจรัฐ และวันนี้กำนันสุเทพและก็แกนนำเราทั้งหลายก็ประกาศแล้วว่า เราจะไม่เข้าไปมีตำแหน่งทางการเมือง แต่เราต้องการรัฐบาลที่ไว้วางใจว่าจะทำหน้าที่แทนประชาชนทั้งประเทศในการปฏิรูปประเทศไทยครับพี่น้องที่รักครับ นั่นคือความต้องการที่บริสุทธิ์ของเรา นี่เป็นจุดแข็งของการต่อสู้ แล้วก็เป็นความเสียสละ โดยเฉพาะท่านกำนันสุเทพ สามสิบหก สามสิบเจ็ด ปีในตำแหน่งทางการเมือง วันนี้ประกาศยุติบทบาท สู้เพื่อให้มวลมหาประชาชนชนะเท่านั้นแล้วก็ไม่มีวันกลับไปการเมืองในขณะที่ฝ่ายนู้นผมไม่เห็นใครประกาศเลยว่า สู้แล้วจะหยุดแล้วจะเลิก ทักษิณก็ประกาศ เจ็ดแปด ครั้งแต่ไม่เคยหยุดใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับ แกนนำนปช ไม่กล้ารับคำท้านี้ ไม่มีแกนนำคนใดของเสื้อแดงประกาศว่าถ้าเสื้อแดงชนะ แล้วจะเลิกยุ่งการเมือง แต่พอชนะแล้วแย่งกันเข้าสู่อำนาจจนทะเลาะกันด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับ ไม่ต้องมาวัดพลังความบริสุทธิ์กับพวกเราเพราะว่าพวกเราชัดเจนแล้ว เรื่องปริมาณยิ่งไม่ต้องมาท้าทายกัน ฉะนั้นวันนี้ ฝักฝ่ายพรรคเพื่อไทย โดยสอรสหนึ่งต้องบอกว่าเป็นสาขาสองของพรรคเพื่อไทย ทำหน้าที่แทนรัฐบาลรักษาการเป็นรัฐาธิปัตย์ พยายามจะเป็นอยู่ในขณะนี้ ประเมินการต่อสู้ของเราผิดซ้ำซาก โดยการกล่าวหาว่านี่เป็นการต่อสู้ที่อิงแอบพรรคการเมือง แล้วโยงกับพรรคการเมืองอย่างพรรคประชาธิปัตย์ นี่เป็นการประเมินที่ผิดพลาดมาก เราไม่ปฏิเสธถ้าจะมีพรรคการเมืองใดร่วมต่อสู้กับพวกเรา ไม่ใช่แค่พรรคประชาธิปัตย์ครับ จะพรรคใดก็ตามภูมิใจไทยชาติไทยถ้าตาสว่างกลับใจเราก็ต้อนรับทุกพรรคถ้าจะร่วมต่อสู้ครั้งนี้ใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับ เพียงแต่ สิ่งที่เขาพยายามปิดตา แกล้งมองไม่เห็น หรือไม่ได้ยินบ้าง การต่อสู้ครั้งนี้ไปไกลกว่านั้นแล้ว มันเป็นเรื่องของการต่อสู้ ที่ก้าวข้ามพรรคการเมือง ที่ก้าวข้ามผลประโยชน์ทางการเมือง เป็นการต่อสู้เพื่อจะช่วงชิงอำนาจรัฐ กลับมาเป็นของประชาชนในฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตย ไม่ใช่แค่เปลี่ยนขั้วเหมือนในอดีต ไม่ใช่แค่เรียกร้องรัฐธรรมนูญไม่ใช่แค่รัฐบาลโกง แต่เราในฐานะประชาชนที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย เราต้องการใช้สิทธิตรงนี้ในการกำหนดชะตากรรมของบ้านเมืองครับพี่น้องที่รักครับ หกเดือนของพวกเรา จึงเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มาก แต่ว่าก็มีของสุดท้ายรออยู่ชัยชนะขั้นสุดท้าย คือการให้ได้มาซึ่งรัฐบาลของประชาชนรัฐบาลที่จะทำภารกิจเรื่องปฏิรูปให้สำเร็จรู้เรื่องนี่เป็นเรื่องที่รอการประกาศนัดหมายจากกำนันสุเทพในวันที่สามสิบอยู่ วันนี้ เส้นทางของการต่อสู้ จึงไม่มีเหตุอันใดที่พวกเราต้องสับสนลังเล ระหว่างทางมีเรื่องผ่านเข้ามามากมาย แต่ปลายทางเรามุ่งมั่นมาตลอด แล้วหนักแน่น ต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับต้องปฏิรูปประเทศไทยก่อนเลือกตั้ง แล้วเป้าหมายปลายทางนี้ เราสู้กันมาจนเข้าโค้งสุดท้าย อย่างที่กำนันบอกสู้มาตั้งแต่ว่า ยิ่งลักษณ์ยังไม่ขึ้นไต่สวนในฐานะผู้ถูกร้องเรื่องทุจริตจำนำข้าว สู้มาตั้งแต่ไม่มีคดี เรื่องโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีจนถึงศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้แล้วรัฐบาลรักษาการตกเป็นผู้ถูกร้องผู้ถูกกล่าวหาทั้งคณะว่าแทรกแซงข้าราชการประจำเราสู้มาก่อนนั้นอีก ฉะนั้นวันนี้ถ้าจะมีเหตุปัจจัย ที่อาจจะทำให้พี่น้องสับสนโลเลชักไม่มั่นใจ ปล่อยเถอะพี่น้องไม่ต้องเก็บมาคิด เพราะวันนี้ ถ้าไม่ปฏิรูปประเทศไทยก่อนเลือกตั้งการเมืองไทยไม่มีรูออกไม่มีทางไปครับพี่น้องที่รักครับมีทางเดียวที่เหลืออยู่คือปฏิรูปให้เรียบร้อยก่อน ความพยายามที่จะลากการเมืองเข้าสู่โหมดเลือกตั้ง บีบกกต.ประชุมร่วมกับพรรคการเมืองวันที่สามสิบเมษายน ก็เพื่อจะบีบให้กกต.ประกาศวันเลือกตั้งให้เร็วที่สุด นี่เป็นทางออกเดียวของรัฐบาลเฉพาะกาลที่รู้ชะตากรรมตัวเองล่วงหน้าว่าศาลรัฐธรรมนูญมีสิทธิ์พิพากษาตายทั้งเข่งครับพี่น้องที่รักครับ แต่เขาก็ย่อมรู้ดีว่าจริงๆแล้วการเลือกตั้งมันไปไม่ได้ เลือกตั้งอีก ต่อให้ไม่มีการชุมนุมอยู่ที่นี่ก็ตาม ผมไม่เชื่อว่าพี่น้องที่ผ่านการต่อสู้กับเรา จะไม่มีใครอยู่เฉยถ้าต้องมีการรับสมัครหรือประกาศวันเลือกตั้งหรือวันลงคะแนนเลือกตั้ง แค่หน่วยเลือกตั้งถูกคัดค้านเลือกตั้งแค่หน่วยเดียว ไม่ต้องเป็นหมื่นเป็นพันหน่วย ก็นับผลก็ประกาศผลเลือกตั้งไม่ได้แล้วครับ เพราะนี่เป็นเงื่อนไขของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญว่า หน่วยเลือกตั้งที่ไม่สามารถปิดหีบนับคะแนนเลือกตั้งได้ประกาศบัญชีรายชื่อผู้ได้รับเลือกตั้งระบบปาร์ตี้ลิสต์ไม่ได้แม้แต่คนเดียวครับพี่น้องที่รักครับจึงไม่สามารถเปิดประชุมสภาได้แน่นอน เงื่อนไขแบบนี้ มันง่ายมาก ถ้าต้องวัดกำลังกันอีก แต่เราอย่าเพิ่งไปคิดครับ ผมไม่เชื่อว่า การเมืองจะเดินเข้าสู่โหมดเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง เพราะอะไรครับ เพราะในขณะนี้ชัดเจนว่า ฝ่ายรัฐบาลก็รู้ชะตากรรมตัวเองล่วงหน้าแล้ว สอรสตอนนี้พูดทุกวันเรื่องมาตราเจ็ด เรื่องขอให้โปรดเกล้า มีพระบรมราชวินิจฉัยวินิจฉัยสถานภาพของรัฐบาลว่าพ้นสถานะหรือยังถ้าศาลชี้ แสดงว่าเขาก็อ่านขาดว่าชะตากรรมของเขาขาดแล้ว มีสิทธิ์ตายยกเข่งแน่นอนเมื่อถึงวันนั้น วันนี้จึงมาพูดเรื่องมาตราเจ็ด จึงมาทำเป็นขอเสนอ นายกมาตราเจ็ดเองบ้าง ทั้งๆ ทที่ก่อนหน้านี้ก็ปฏิเสธมาโดยตลอด ฉะนั้นวันนี้ชัดเจนว่า เขาไปต่อไม่ได้ เมื่อไปไม่ได้ก็มีทางเดียวแล้วครับเลือกตั้ง ก็พยายามจะชักชวนบีบทุกพรรคเลือกตั้ง มีถึงขนาดเปิดเงื่อนไขใหม่มาว่า เลือกตั้งครั้งนี้ เลือกเพื่อตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจมาปฏิรูปประเทศไทยหนึ่งปีแล้วยุบสภาใหม่แล้วก็เลือกตั้งกันใหม่พี่น้องเอาไหมครับ เอาไหมครับ ถ้าแบบนั้นจะไปเลือกตั้งให้เปลืองงบประมาณทำไมใช่ไหมครับ แล้วถ้าได้รัฐบาล หน้าตาไม่ตอบรับ การปฏิรูปเนี่ย จะไว้วางใจได้อย่างไรใช่ไหมครับ สามพันแปดร้อย ล้านบาทครั้งที่แล้ว ยังหาคนใช้หนี้รับผิดชอบไม่ได้ กกต.ก็บอกให้รัฐบาลจ่าย รัฐบาลก็บอกให้กกต.รับผิดชอบ ฉะนั้นก่อนจะกำหนดวันเลือกตั้งตอบเราก่อนว่าใครจะใช้หนี้ สามพันแปดร้อย ล้านบาทที่สูญเสียไปกับการเลือกตั้งที่เป็นโมฆะ ไอ้พรรคการเมืองหกสิบกว่าพรรค คณะกรรมการการเลือกตั้ง รัฐบาลตอบเราก่อนใช่ไหมครับ สามพันแปดร้อย ล้านบาทใครจะรับผิดชอบ ไม่มีคำตอบครับโยนกันไปกันมา มีแต่จะกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ไม่ต้องไปใส่ใจเพราะผมเชื่อว่าการเมืองเดินมาถึงยกสุดท้ายจริงๆแล้ว แล้วเป็นยกสุดท้ายที่ โอกาสมาทางเรามาก ผมถามผู้เชี่ยวชาญ มีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่า ไอ้ศาลรัฐธรรมนูญนี้จะมา ทางเราจริงหรือเปล่า เป็นไปได้ไหมจะออกอีกทาง สำหรับผม เชื่อว่า ถ้าพี่น้องมีเวลาอ่านคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด จะเห็นชัดเจนว่าการโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสี มีเจตจำนงชัดเจนว่าย้ายเพื่อให้เครือญาติของรัฐบาลได้ตำแหน่งทางการเมืองครับพี่น้องที่รักครับไม่ใช่ย้ายเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม ศาลเขาไม่เสียเวลาไปตัดสินไปไต่สวนใหม่แล้วครับ มันชัดเจนโดยคำพิพากษาศาลปกครองซึ่งมีกระบวนการไต่สวนที่น่าเชื่อถือแล้วทั้งศาลปกครองกลางและศาลปกครองสูงสุดก็ยืนยันคำพิพากษาทั้งสองศาล ฉะนั้น โอกาสที่จะไปทาง รัฐบาลรอด ผมแทบว่าปิดประตู เพราะถ้าเขามั่นใจแบบนั้นเขาคงไม่พูดเรื่องมาตราเจ็ด เขาคงไม่เสนอตัวว่า ถ้าพ้นสภาพเขาจะขอพระบรมราชโองการวินิจฉัยสถานภาพของรัฐบาลว่าพ้นตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่า เขารู้ชะตากรรมตัวเองครับว่าไปไม่รอดแน่นอนถึงพยายามบีบให้มีการเลือกตั้งเร็วที่สุดเพื่อปิดประตูรัฐบาลเฉพาะกาลครับพี่น้องที่รักครับ เราจึงต้อง ทำความเข้าใจกันว่า มีสูตรนี้สูตรเดียว มีโหมดเดียวของยกสุดท้ายแค่นี้แหละครับ แล้วมีความชอบที่มวลมหาประชาชน จะประกาศ จะใช้คำว่าอภิวัตประเทศไทย จะใช้คำว่าปฏิวัติประชาชนก็แล้วแต่ แต่สำหรับรัฐบาลชุดนี้โมฆะไปนานแล้วใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับโมฆะก่อนจะวินิจฉัยก่อนปปชจะชี้มูลด้วยซ้ำ เปิดสภาไม่ได้ ภายในสามสิบวัน เลือกนายกไม่ได้หลังเปิดสภาภายในสามสิบวันเงื่อนไขเหล่านี้ผ่านไปหมดแล้ว จนวันนี้ยังไม่รู้ว่าจะเปิดสภาได้เมื่อไหร่จนวันนี้ยังไม่รู้ว่าสภาจะสรรหาจะแต่งตั้ง นายกรัฐมนตรีได้เมื่อไหร่